สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาส่งงานชุดรางปืนยิงปลานะครับ ชุดนี้ก็จะมีทั้งรางกลมรางเหลี่ยมนะครับ ประมาณเกือบ20รางนะครับ ชุดนี้ ก็จะมีเป็นทั้งปีกค้างคาวปีก roller นะครับ แต่ชุด roller ยังไม่ได้ทันใส่นะครับ นี่นะครับ มาให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่รายชื่อลูกค้านะครับ โปรโมชั่นวันนี้นะครับ ซื้อรางแถมท่อ PVC นะครับ <laughs> นี่นะครับ มีทั้งรางกลมรางเหลี่ยม ไกเป็นแบบฝังราง safe นกทุกตัวนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูการใส่ลูกนะครับ ใส่ลูกจะง่ายมากนะครับ นี่นะครับ นี่ safe ระบบสปริงนะครับ ตัวนี้ สปริงจะอยู่ด้านล่าง ตรงนี้นะครับ safe นี่ safe นะครับ กด safe ประมาณนี้นะครับ มีรางกลมนะครับ ใส่ลูกง่ายๆนะครับ ลูกไม่มีวิ่งออกตัวนี้ ไม่ต้องใส่ลูกยุ่งยากนะครับ ตัวนี้ safe นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น ถ้ารางกลมรางเหลี่ยมนะครับ ราคาจะราคาเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นไก safe ปีก roller ลดน้ำหนักหน้าแถมขาจับท่อ PVC ให้นะครับ แล้วก็ลูกดอกหนึ่งลูก ชุดนี้อยู่ที่ 2,000 นะครับ พร้อมส่ง แต่ถ้าเป็นปีกค้างคาวจะอยู่ที่ 1,700 นะครับ ความยาวของปีกสั่งได้ 40 45 50 ราคาเดียวกัน ปีก roller จะเป็นแบบล้อฝังลูกปืนนะครับ จะเป็นล้อฝังลูกปืนเลยนะครับ ชุดนี้ 2,000 นะครับ ความยาวสั่งได้นะครับ 120 103 104 ราคาเดียวกันนะครับ นี่นะครับลดน้ำหนักให้ทุกตัวนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับลดน้ำหนัก เป็นไกแบบฝังรางนะครับ จัดส่งให้วันนี้ทั้งหมดนะครับ แจ้งลูกค้าให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ วันนี้ ชุดต่อไปน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับ พร้อมส่งอีกที สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทรหรือว่า ID Line นะครับ 0955026338 นะครับ หรือว่าจะทักที่มาที่ Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ สนใจก็ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ